No. Sapphire moonlight, we danced for hours in the tequila sunrise. Her body feel right in my hands, la la la. It feel like ooh la la la.
Zu R E vierundvierzig nach Bottrop Hauptbahnhof über Oberhausen Osterfeld Süd, Abfahrt zwölf Uhr dreizehn, heute von Gleis neun, direkt gegenüber. Ich wiederhole, R E vierundvierzig nach Bottrop Hauptbahnhof über Oberhausen Osterfeld Süd, Abfahrt zwölf Uhr dreizehn, heute von Gleis neun, direkt gegenüber.
ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายให้ฟังนะคะ เปรียบเทียบ สาม อย่างคือขึ้นรถไฟ ขับรถไปเอง ขึ้นแท็กซี่ ประมาณ สิบสอง นาทีถึง ยี่สิบหก นาที ขึ้นอยู่กับเส้นทางของรถไฟที่วิ่งขึ้นรถไฟในระยะเวลา สิบสอง นาทีถึง ยี่สิบหก นาที ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ใช้เงิน สองร้อยสิบเอ็ด บาท ขับรถไปเองใช้เวลา เก้า นาที ใช้เงินเพียง เจ็ดสิบหก บาท คราวนี้เปรียบเทียบข้อที่ สาม ขึ้นแท็กซี่ ขึ้นแท็กซี่ใช้เวลาประมาณ เก้า นาที ราคาค่าแท็กซี่สรุปการทำคลิปในวันนี้นะคะ ตั้งใจให้ทุกๆคนที่สนใจประเทศเยอรมนีนะคะค่าครองชีพไม่สูง เราจึงทำคลิปนี้ให้ดูนะคะ สรุปได้ว่าได้เห็นราคาค่ารถไฟ ค่ารถแท็กซี่ และรถส่วนตัวนะคะ ยังรวมไปถึงค่าครองชีพเรื่องอาหารฟาสต์ฟู้ด ตั้งแต่ราคา หกยูโรห้าสิบเซนต์ หรือเป็นเงินไทยก็ สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเป็นอาหารจานเดียวแบบเร่งด่วน นี่ก็ได้เห็นบรรยากาศเขียวๆในประเทศเยอรมนี